ไปแล้วไปแล้ว ธรรมชาติ ถ้าแฝดข้าง เย็นดีไหมคะน้อง เย็นดีไหม
เย็นครับ
ไม่แล้วน้ำมันจะขึ้นถึงน้องไหมเวลามันขึ้นอ่ะ
ไม่ครับอยู่แค่นี้แหละครับ
เอาแล้วทำไมมันมีหินเยอะแยะอย่างนี้ล่ะ
โอ้ตอนฤดูนี้นะครับฤดูฝน
เหรอ ไม่หินอันเนี้ยเขาเอามาใส่กันเองเหรอ
ไม่แน่ใจครับ
อ๋อ
โอ้โห นอนสบาย อยู่ในเขื่อนค่ะ ดูสิคะ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ พี่น้อง
มันน่าจะเป็นหินที่เขาเอามาลงเนาะ
สวยงามเนาะ นี่พี่ติ๋วค่ะ
แต่เขาเขียนไว้ว่าห้ามจับสัตว์น้ำนะคะ ฮะ อ๋อ เหรอ เพื่อที่จะให้มันโตใช่ไหม อันนี้ใครเอ่ยเสื้อเหลืองเนี่ย เสื้อเหลืองนี่กำลังเครียดค่ะ
แถวนี้
เสื้อเหลือง
ทนได้อยู่เดียว ภูเขานั้นสวยเนาะ
อืม
เออ
เสื้อเหลืองรู้สึกปั่นป่วน
ตรงนู้นภูเขาสวย ที่ยายชี้ไปค่ะ นี่ตรงนี้ภูเขาสวยค่ะ
เสียงลิงเลไล
เสียงจักจั่น โอ้ ลูกอันนี้กินได้นี่ ลูกอันนี้กินได้ เขาเรียกลูกอะไรเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ แต่กินได้อะ เหมือนเขากินได้ สวยงามมาก เขื่อนอันนี้มันอยู่เขาวงค่ะ
น้ำขึ้นฮอดปีบ่ จังว่าอำเภอเพิ่นเอาอันก้อนหินมาขวางแล้วเนาะ
ปลาหยัง ปลานิลบ่
ปลา เขาฮ้องปลาหยัง ปลาหัวแข็งนะครับ
บ่ ปลาหยังเกาะ
เขาฮ้องปลาอีหยังครับ
ปลาหัวแข็ง
แม่นครับ
หัวมันแข็งแท้ตี้ เอามาหยิกเบิ่งดู มันสิแข็งซ้ำข้อยบ่
ยังบ่ได้อยู่ครับ
โอ้ คือสิได้หลายเนาะปลาน่ะเนาะ โอ้ สวยงามมากเลย อ่างเก็บน้ำอะ
ไม่แน่ใจครับ เพิ่งมาเหมือนกัน
ไม่เนี่ย ก็เขาวางเบ็ดกันเนี่ย ได้ไหม
ได้อยู่เด้ เมื่อกี้ก็ได้อยู่
เหรอ
บ่
ครับ นั่นได้อีกแล้วนะ
เออ เห็นมี
ปลาน้อยอันนั้นน่ะ ปลาน้อยน้อย
ปลาน้อย
ยาย แล้วที่เราไปไหนกันนะ ที่มีเบ็ดเต็มเลย แล้วที่ยายพาเดินลงไป
โอ้ อันนั้นเขื่อนห้วยหวด
อ๋อ อันนั้น
เขื่อนภูผายนไง
อันนั้นก็สวยนะ
สวย แต่อันนั้นมันต้องมีเสียค่าบริการ
แล้วยายก็พาบุกลงไปอ่ะ
อันนั้นมันมีอันกรมป่าไม้รักษาความปลอดภัย ต้องให้ค่าสถานที่เขา มีปิงอยู่บ่ฮึ
บ่น่ามีหรอกครับ
คือสิบ่มีดอกเนาะ งัวควายบ่ได้ขึ้นมานี่เนาะ
อ้าว ไปไกลน่าดูเลย
โอ้
เก่ง
ไปไกลน่าดูแล้ว
อืม
นี่นกอะไรนี่บินมาอยู่นี่ เอามาจับกล้องเลย แน่จริงน่ะ ไม่แน่จริงนี่หว่า เดี๋ยวลงไปเบิ่งอันปลาที่เขาได้เนาะ ปลาที่เขาได้ค่ะ ลงไปตรงไหนอันเนี้ย จะลื่นไปวะ อุ้ย เป็นตะตกเนาะ ไปดู โอ้ คือไปไกลแท้ คือเจ้าคือเพียงไปไกลแท้ จะได้ปลาเจ้านะมาเบิ่งดู ข้อยอยากเบิ่งนี่
ปลาหน่อย ปลาเล็ก
บ่ โอ้ ใส่เกิบบุตรเนาะ
เนี่ยครับ
เออ ใส่แบบนั้นเนาะ แล้วก็ส่งไปขายที่ตลาดบ่ บ่ขายแล้วติ ไปกินนี่แล้วเนาะ คือหลายอันแท้เบ็ดเจ้าผู้เดียวบ่นี่นะ
ผู้เดียว
พาจ้ะ มาดูปลาเขาค่ะ นั่นมันติดแล้วได้ บ่ได้ติดเนาะ โอ้ย จะบ้าบ่
ดึงแล้ว ดึงแล้ว
ดึงแล้ว มาเบิ่งดู ปลาดึงแล้ว เสียงหมากกระดิ่งติงติง เออ โอ้ ปลายังอันนั้นนะ
ปลาตะ
ปลาอะไร
แม่นปลาตะเพียน ปลาตะเพียนครับ
บอก โอ้ ปลาตะเพียนว่าซั่น เพิ่นได้ปลาเลยเด้ คือปุด เอาอันนั้นปลาตายบ่ คือปลาผู้น้องอยู่สะ เออ มันถืกอีหยังกัดเนาะ
ปลาชะโดกัด
เออ บ่ ปลาชะโดกัดปลา แล้วขึ้นไปทางไหนวะ ขึ้นไปทางนั้นได้อยู่บ่ โอ้ เขาย่างขึ้นหันเนาะ ไผสิย่างขึ้นไปได้วะ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้คุณยายด้วย แล้วก็เข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย